เธอไลฟ์สดอยู่
อ่า
ร้องไห้แล้วหลังไอ้ตรงที่เธอร้องไห้อยู่ไฟมันกำลังไหม้ที่นอนอยู่
เธอตกใจกับไฟไหม้เหรอ
ไม่ฮะเธอร้องไห้บรรดาเขาเรียกว่าระบายความในใจมันคับแค้นเหมือนว่าถูกทำร้ายอะไรต่างๆนานาแล้วจากนั้นจากเพลิงไหม้ที่นอนกลายเป็นไหม้บ้านทั้งหลังเลยฮะคุณผู้ชม อ่ะไปดูเหตุการณ์นี้นะฮะ
หน่วยขอโทษแล้ว หน่วยไม่อยากอยู่กับมัน มันไม่บังคับหน่วยมาทุกสิ่งทุกอย่าง มันเป็นคนทำลายชีวิตลูก มันทำลายลูกก่อน
เนี่ยแหละฮะคุณผู้ชม ระหว่างไลฟ์สดอยู่อ่ะดูเห็นเพลิงไหมเพลิงมันไหม้
ครับ
หน่วยไม่อยากอยู่กับมัน
ที่นอนอยู่เลยนะฮะ แต่แทนที่เธอจะดับเธอไม่ดับนะเธอไลฟ์สดแล้วก็บรรยายความคับแค้นใจลักษณะว่าเออถูกทำร้าย ต่างๆนานานะฮะนี่ฮะและที่สำคัญคือหลังจากไลฟ์สดเสร็จสรรพปั๊บคุณผู้ชมฮะ ไฟก็ไหม้บ้านเลยได้รับความเสียหายทั้งหลังนะครับชาวบ้านและกู้ภัยเนี่ยใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีนะครับกว่าจะควบคุมให้เพลิงสงบได้นะครับเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบในบ้านไปพบคนที่ไลฟ์สดชื่อว่านางสาวสุกัญญาอายุสามสิบเอ็ดปี นอนร้องขอความช่วยเหลือฮะ เจ้าหน้าที่ปฐมพยาบาลและรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดอุบลราชธานีเมื่อวันที่สิบธันวาคมที่ผ่านมาทางกองพิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบนะครับ ชั้นล่างที่คาดว่าน่าจะเป็นต้นเพลิงเนี่ยอยู่ที่ห้องนอนทางทิศตะวันตกนะครับนี่ฮะน่าจะเป็นห้องที่เธอไลฟ์สดอยู่เพื่อนร่วมงานบอกอย่างนี้ฮะว่าคุณสุกัญญาทำงานอยู่ที่ร้านคาราโอเกะใกล้ๆกับจุดที่เกิดเหตุนี่แหละครับคบหากับนายวิทยาลูกชายกับเจ้าของบ้าน
ครับ
โดยก่อนเกิดเหตุคุณสุกัญญาเนี่ยเข้ามาที่ร้านหน้าตาตอนเข้ามาโอ้โหเหมือนถูกซ้อมอ่ะ
อืม
บวมปูดคล้ายถูกทำร้ายมาแล้วก็เล่าว่าทะเลาะกับสามีจากนั้นไม่นานตัวสามีก็ตามมาอาละวาดที่ร้านคาราโอเกะอีกนะครับและทั้งคู่ก็แยกย้ายกันไปมารู้ทีหลังว่าคุณสุกัญญาลักษณะมีการไลฟ์สดและบ้านก็ถูกไฟเผา ทีนี้ไปถามนายบุญมาเจ้าของบ้านให้การกับตำรวจบอกว่าช่วงเกิดเหตุไม่มีใครอยู่บ้านลูกชายไปเฝ้าเครื่องจักรอยู่ต่างอำเภอสุกัญญากับลูกชายรู้จักกันมาแค่สามเดือนส่วนตัวไม่ค่อยชอบผู้หญิงคนนี้เท่าไหร่เพราะผู้หญิงคนนี้มีครอบครัวอยู่แล้วเคยห้ามลูกชายก็ไม่ฟังนี่ฮะบ้านนี้เสียหายไปห้าแสนนะตำรวจบอกว่าเดี๋ยวรอตรวจสอบก่อนนะครับว่าใคร วางเพลิงหรือเปล่าหรือมีปัญหาอะไรกันเกิดขึ้นที่เกิดไฟไหม้แบบนี้นะครับ
ครับ
วันดี สนุก ฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้